อวิชชาหรือโมหะคือความไม่รู้ในแปดประการนี้ คือไม่รู้ในอริยสัจสี่ ห้า ไม่รู้ในอดีต คือไม่รู้จักอายตนะธาตุขันธ์ในอดีต คือความไม่รู้ว่าชาติก่อนมีจริง หก ไม่รู้จักอนาคต คือไม่รู้จักอายตนะธาตุขันธ์ในอนาคตมีจริง คือไม่รู้จักชาติหน้า เจ็ด ไม่รู้จักทั้งอดีตและอนาคตว่าผู้ที่จะมาเกิดมีและผู้ที่จะไปเกิดก็มี แปด ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาท คือความเกี่ยวข้องโยงใยของเหตุและผลต่างๆ ความไม่รู้อย่างอื่นนอกจากธรรมแปดประการนี้ ไม่จัดว่าเป็นอวิชชากิเลส เช่นเรื่องสมมุติ